ขอบคุณครับผู้ใหญ่ต้าบ้านพักโอ้เจ้าแน่นอนเนอะอย่าลืมเป้าหาเนอะไปทั้งบ้านผือติดต่อไปได้ครับที่บ้านหนองแวงตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อหรือติดต่อบ่าวองอาจครับ FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์แสงแก้วเรดิโอนะครับพี่เกยหนึ่งรอบลำเซิงคือใช่ไหม พี่เกยครับลำเซิงครับหนึ่งรอบไม่เกยบอลสลีเอกอไก่จอยักษ์นี่ แม่นบ่ โอเคครับแบบเอาพี่เกยครับหนึ่งรอบลำเซิงครับ
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองไม่แต่ง กันมาถึงยามแลงจะพาน้อง หัวเด้อ เพิ่มก็จริงนะน้อง ให้มองก็ว่า โอ้ฉันก็คงตาเจ้าคง เราอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไกล ผู้ใดเขาผู้จนถึงยามหน่อยก็มีใคร หอมร้ายอย่างแรกหอมต่างสาวอื่นอยากได้ตัวน้องมาประคองทั้งคืนแสน พอได้ ตาม สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องงานมีทองละใจจะสั่ง อันก็ถึงยามแรงจะพาน้อง ตัวเธอ ก็จริงนะน้อง ใครมองก็ว่างามสม คิ้วต่อนั้นฉันก็คมหางกายก็คมหัวจะขาดใจยา ปากโมว่าบ้านอะไร ผู้ใดเขาเป็นผู้ชนถึงจะนอนแล้วบ่มีใครกอดหลวงแผ่นก็กายกอดกอดไฟไม่ไฟมาต่อ หอมลายอย่างแรกแค่น้ำหอมต่างสาวอื่นอยากได้ตัวน้องมาประคองทับ โอ้ได้ตา
ขอบคุณมากๆครับ รอบเหมาอยู่เสร็จแล้วบัดนี้คือบ่มีแล้วบัดนี้รอบเหมา เหมาทำไม บ่เหมาเสาดิเนี่ยบ่มีรอบเหมาแล้วดิเนี่ย มาสร้างผีได้แท้แต่ก็คุณเจ้าคือเหมาหลายเหมาเก่งแท้ กันเหมามาได้หลายให้ควายกวนเด้อลูกคอยสิไปนอนเพราะว่าตอนนี้เหมาเราพี่น้องได้ฟ้อนโดนนะกันวัดเหมาหลายเป้ากันเป่านกหวีดไว้ได้อยากให้กรรมการเพื่อได้เงินนะเหมาแท้แม่จะขี่ที่มากมวนหลายแม่ ผมมีบัตรเหมาเดี๋ยวผู้ใหญ่ตาว่าไงเหมาแม่ โอ้ยข่อยจะเสียให้อยู่รอบเพลงไว้แล้วพอเหมามาแม่ <laughs> โอ้ย สร้างเป็นดอก มาบางวันก่อนในฝนตกไม่ได้เล่นนะครับน้ำท่วมเปิดนะครับบริเวณวัดมื้อนี้มาด้วยความสนุกสนานนะครับจังใดก็คือเก่านะครับบางท่าน บริจาคระบบย้อนยุคเป็นจังใดนางรำกีฬาพักผ่อนในโอ้คือวีแบบไปเจ้าเป็นตะฮอนแท้ <laughs> แล้วมองนางรำข่อยดากไม่ได้จับแป้นนะครับไปเล่นอยู่ที่บ้านหนองผือตำบลพระธาตุหนองพวนนะครับทักกิงสะไครเพิ่นจ้างไปมือเดียวเพิ่นมักเพิ่นเอาต่ออีก2 มือโอ้ยจะมาสอนแต่บ้านแบงกับมาครั้งนี้เป็นครั้งที่5นะครับปี2555นี่มา4เทือ ปี56นี่เพิ่งจะมาอีกหนึ่งรอบเลยนี่คาดว่าเพื่อที่ว่าคุณน้องไฟถึงจะมาหลายเทือจังสัน